โอเค จัดการไปแล้วครับตอนนี้นี่จัดการไปแล้ว เฮ้ยจะมาจู้กับเพื่อนจะนะเอาวะนะบัตไลเยีย แต่เราก็เป็นบัตไลเยียนะ นี่จัดการไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนวันนี้ครับเราเกมเล่นเกม Brawl Stars นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Brawl Stars กัน มาขี้กันว่าเราจะได้อู้เดดนี้ เดดวิบวับ โอเคมาเล่นโหมดนี่กัน เอ่อโหมดกวาดให้เกลี้ยง <laughs> มาเริ่มกันเลย ตอนนี้เอ้ยเอ้ย โอ้ ถึง เฮ้ยโอ้โห ลงกันแล้วครับตอนนี้ ใช้ซูเปอร์ ซูเปอร์ โหไม่โดนนี่ไง โอเคจัดการไปแล้วโอเค จัดการไปแล้วครับตอนนี้ หิวแล้วนึง โอ้โห โอ้พลังอย่างเยอะ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอีกคนเดียวก็ชนะแล้ว นั่นแหละเออ ทำดีมากเพื่อน มา อู้อะไรเนี่ย โอ้ย พิซซ่าเก้าสิบอัน มาเล่นโหมดนี้บ้าง โหมดกิจกรรมโหมดนี้ ขนส่งพิเศษ มา มันเลยโอ้โหฝั่งนู้นบัตเตอร์เยียสองคนเลยเหรอ ไม่นะ ไม่เป็นไรนะเพื่อน มา นี่จัดการไปแล้ว เฮ้ยจะมาจู้กับเพื่อนจะนะเอาวะนะบัตเตอร์เยีย แต่เราก็เป็นบัตเตอร์เยียนะ นี่จัดการไปแล้วครับ เพื่อนช่วยหน่อย เฮ้ยฝั่งนู้น เฮ้ยโอ้โหออกมาบัตเตอร์เยีย เอาไหม นี่บัตเตอร์เยีย มา โอ้โหโดนจัดการรัวๆ โหดูฝั่งนู้น นี่จัดการครับ โอ้โหดูจัดการ เออนั่นแหละเพื่อน การหน่อย ดูจัดการแล้วก็จัดการเขาได้เหมือนกัน นี่เลยจัดการเลย เออ เวลาเหลืออีกสามสิบวิ มาดิ จัดการใครบ้างเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอาไม่น่าไม่น่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแพ้ครับ ไปครับ เข้าไปในที่ก่อน เก็บ นี่เลย นี่เป็นไงล่ะ โอ้โหโดนจัดการไปอ่ะ เคลียร์ไปครับ มา โอ้รอบนี้เป็นบัตรละเอียด โอ้ โอเคเก็บ ตรงนี้ เฮ้ยเข้าวะ โอ้โหยไม่น่าเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย